อัปเดตดวงชะตาชาวตุลนะคะ ในช่วงมีนาคมมีดาวเสาร์และดาวมฤตยูย้ายนะคะ ดาวเสาร์เข้าสู่ภพเรือนแห่งความโชคดีนะคะ เล็งไปที่ภพโชคลาภด้วยนะ ก็จะมีโชคลาภในทิศทางใดบ้างนะคะ ไปฟังรายละเอียดกันได้ในคลิปนะคะสำหรับผู้ที่เกิด 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน หรือถ้าคุณเป็นคนลัคนาราศีตุลฟังคลิปนี้ได้ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้าสนใจเรื่องการพยากรณ์มีอัปเดตให้ฟังกันทุกเดือนนะคะ สำหรับดวงชะตาของชาวตุลนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมมีดาวที่สำคัญนะคะ ขยับ 2 ดวงเลยก็คือดาวเสาร์และดาวมฤตยูนะคะ ดาวเสาร์จะย้ายเข้าสู่เรือนปุตตะนะคะ อยู่ในภพเรือนนี้เป็นเวลา 2 ปีครึ่งนะเรียกว่าเป็นดาวใหญ่ก็จะอยู่ค่อนข้างนานนะคะสำหรับดาวเสาร์นะคะ เป็นเจ้าเรือนพันธุของชาวตุลนะพันธุก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่องสินทรัพย์ เรื่องมรดกเรื่องที่ดินนะคะ เรื่องรถรายานพาหนะต่างๆ รวมไปถึงเกี่ยวพันกับเรื่องครอบครัวและก็ญาติพี่น้องนะคะ ไปอยู่ในภพเรือนที่เรียกว่าเป็นภพเรือนแห่งการริเริ่มอะไรใหม่ๆนะคะ เรื่องของบุตรหลานบริวารนะคะ เรื่องของโชคลาภโชคดี เรื่องการลงทุนต่างๆด้วย โดยดาวเสาร์นะคะ เล็งไปที่ภพลาภผลดังนั้นชาวตุลมีความไปเกี่ยวข้องกับเรื่องสินทรัพย์แล้วค่อนข้างดีนะ ไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงตกแต่งบ้านเรือนเพื่อการค้านะคะ การใช้อาคารบ้านช่องสถานที่เพื่อประกอบธุรกิจธุรการต่างๆนะ รวมไปถึงใครที่อยู่ในสายงานนะคะ แวดวงเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ หรือเรื่องของยานพาหนะนะคะ ก็ค่อนข้างได้ผลดีนะ การงานที่ใช้สถานที่อาคารเป็นหลักเช่นงานหน้าร้านนะคะ หรือว่าคุณใช้สถานที่ในการ เก็บของเป็นโกดัง หรือว่าใช้เป็นสถานที่ในการทำการค้าเนี่ยก็ถือว่าดีเหมือนกันนะคะ การทำงานในแวดวง ตกแต่งต่อเติมเรื่องของการไปเกี่ยวข้องกับอาคารสถานที่รับเหมาอะไรต่างๆ นี้ก็ถือว่าดีเช่นเดียวกันนะคะ นอกจากนี้ก็มีผลดีกับคนที่ กำลังวางแผนเรื่องบ้านช่องรถราให้กับบุตรหลานของเรานะเรื่องของการขยับขยายครอบครัวนะ มีโชคลาภนะในเรื่องการลงทุนการเสี่ยงโชคเรียกว่ามี จังหวะทำกำไรจากช่องทางอะไรต่างๆนะที่ชาวตุลนะคะสนใจนะคะ มีโชคเกี่ยวกับเรื่องงานอดิเรกของสะสมนะใครที่อยู่ในแวดวงนี้ก็ดีเช่นเดียวกันนะคะ บางคนอยู่ในแวดวงเรื่องการเพาะพันธุ์การเลี้ยงสัตว์ก็ถือว่าเกี่ยวข้องด้วย ใครที่มีภาระบุตรหลานบริวารนะคะ ในช่วง 2 ปีครึ่งนี้นะถือว่าคุณมีความเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของการ ดูแลนะไม่ว่าจะเป็นบุตรหลานคนอายุน้อยนะคะ แต่ว่าเป็นลาภเป็นผลให้กับคุณนะก็คือ เหนื่อยแต่ดีนะคะ เหนื่อยแต่ว่าลูกหลานก็ประสบความสำเร็จนะถือว่าเป็นการลงทุนแบบระยะยาวกับบุตรหลานของเรานะคะ ชาวตุลนะคะจะมีโชคลาภนะจากเรื่องของบริวารด้วยนะเรียกว่าถ้าใครใช้ทีมในเรื่องการงานการหาผลกำไรนะคะ ก็มีโชคลาภจากเรื่องคนอายุน้อยที่อยู่รอบๆตัวนะมีโชคลาภจากเรื่องของการลงทุนเสี่ยงโชคนะเรียกว่าใครที่เป็นสายเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะก็อาจจะเฮงมากขึ้นนะคะ ใครที่เป็นสายที่ทำมาหากินนะคุณก็อาจจะมีโชคลาภจากเรื่องลูกค้าที่เป็นคนอายุน้อยเข้ามาอุดหนุนนะคะ สำหรับดาวมฤตยูนะคะ ย้ายวันที่ 8 มีนาคมเข้าภพมรณะนะมรณะก็เป็นภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความเปลี่ยนแปลงนะคะ เรื่องการเดินทางก็ได้เรื่องสุขภาพก็ได้ บางคนก็เป็นเรื่องมรดกสินทรัพย์นะคะสำหรับดาวมฤตยูนะคะ เล็งไปที่เรือนการเงินนะส่งผลให้เป็นเรื่องค่าใช้จ่ายในส่วนหนึ่งได้นะเช่นคุณมีโชคลาภหาเงินได้คล่องขึ้น แต่มีภาระเลี้ยงดูเกิดขึ้นก็ได้มาจ่ายไปนะคะ เรื่องของการเงินมักเป็นลักษณะ เงินหมุนนะคะ ยังเก็บไม่ค่อยได้นะเนื่องจากดาวมฤตยูนะคะ ก็เกี่ยวพันกับภพการเงินนะก็คือมีค่าใช้จ่ายมีความรั่วไหลทางการเงินเกิดขึ้นนะซึ่งก็ส่งผลให้ในรอบระยะเวลา 7 ปีที่ดาวมฤตยูจะเล็งเรือนการเงินนะคะ เป็นการหมุนเวียนนะเรียกว่าถ้าเรารับเยอะก็รายจ่ายก็เยอะตามไปด้วยนะคะ ซึ่งก็ถ้าเราเอาไปลงทุนกับเรื่องดีๆนะเรื่องอนาคตบุตรหลานเรื่องสินทรัพย์ต่างๆนะก็ถือว่าเป็นลักษณะการต่อยอดไปเรื่อยๆนะคะ บางท่านนะคะ เรื่องของการเงินการทองเกี่ยวข้องกับเรื่องเดินทางด้วยนะเดินทางมากขึ้นนะคะ เรื่องระหว่างประเทศนะเช่นเรื่องของการต่างประเทศเรื่องของ การทำกิจการประเภทกงสีนะมีความเปลี่ยนแปลงหรือต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องทางการงานนะคะ และรวมไปถึงเรื่องสุขภาพด้วยนะก็เป็นสิ่งที่ชาวตุลก็ต้องระมัดระวังนะเพราะว่าเป็นดาวผันผวนนะคะระมัดระวังเรื่องโรคเก่าโรคเดิมกำเริบนะคะ เรื่องของอาการหรือโรคภัยที่เกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันนะคะดังนั้นชาวตุลมีเวลาว่างก็ ตรวจสุขภาพตรวจร่างกายนะรวมไปถึงนะคะ เรื่องของการกินการอยู่นะดูแลเอาใจใส่ด้วยนะคะ สำหรับดาวมฤตยูนะคะ ย้ายออกจากเรือนคู่ครองคู่ค้าคู่สัญญานะส่งผลชาวตุลนะคะ มีความเสถียรขึ้นนะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ในหลังเมษายนไปนะคะ ชาวตุลที่เป็นโสดนะคะ หรือสนใจเรื่องความรักความสัมพันธ์คุณอาจจะมีโชคนะก็คือได้คู่ครองนะคะ หรือว่าได้คนมาอุปถัมภ์ช่วยเหลือนะในลักษณะของเพศตรงข้ามนะคะ นอกจากนี้นะคะ มีโชคเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เกิดขึ้นนะชาวตุลที่มีปัญหาเรื่องของ เจ้านายเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ยังไม่ค่อยเกื้อหนุนนะหลังเมษายนไปชาวตุลมีโอกาสดีขึ้นนะคะ ในเรื่องของการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ รวมไปถึงเรื่องของการเรียนรู้การศึกษาการต่อยอดทางความรู้คุณวุฒิต่างๆนะคะ ก็ดีขึ้นด้วยนะและสำหรับใครที่เรียนยังไม่จบนะหรือประสบปัญหาในเรื่องการเรียนการสอบผลงานต่างๆนะคะ ในปี 2566 หลังเมษายนไปดวงดาวอยู่ในตำแหน่งที่เล็งลัคนานะสำหรับดาวเรื่องของการเรียนการศึกษานะคะ เป็นราชาโชคนะดังนั้นเป็นช่วงปีที่คุณพยายามก็จะสำเร็จได้ง่ายนะคะ มีโชคช่วยในเรื่องของการ สอบแข่งขันการคัดเลือกต่างๆนะคะ เป็นความหมายคร่าวๆนะคะสำหรับดาว 70 นะที่ขยับย้ายเสาร์และมฤตยูในเดือนมีนาคมนะคะ จะดีมากน้อยอย่างไรนะหรือโชคลาภหรือสิ่งที่คุณได้รับนะย่อมมีระดับแตกต่างกันนะคะ เนื่องจากพื้นดวงชะตาเป็นสำคัญนะคะ แต่อย่างไรก็ดีดาวใหญ่ขยับมาให้คุณกับชาวตุลมากกว่าให้โทษนะคะ ในปี 2566 ในรายเดือนนะคะยังมีดาวจรที่เดินในช่วงแต่ละเดือนอีกนะดังนั้นสามารถติดตามรับชมนะคะ การตีความดวงดาวนะในแต่ละเดือนนะคะ ได้ที่ช่อง Hora59 เหมือนเดิมนะคะ พบกันได้ใหม่นะคะ กับการอัปเดตดวงชะตาของชาวตุลในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ